ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ชุนบุค ฮุนไดแถลงการถึงศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยคนนี้ โดยสโมสรฟุตบอลชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ทีมแชมป์เคลีกเกาหลีใต้แถลงการถึงศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยขอบคุณสำหรับการค้าแข้งตลอดระยะเวลาหกเดือนเต็มโดยเขาได้บอกว่าศศลักษณ์นั้นจบการร่วมงานที่ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่เรานั้นอยากจะแสดงความขอบคุณต่อทางศศลักษณ์ที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะบรรลุเป้าหมายและความฝันของเขาที่ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ในครั้งนี้ สำหรับทางศศลักษณ์ไหประโคนย้ายจากทางบุรีรัมย์ไปร่วมทีมชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ด้วยสัญญายืมตัวหกเดือนซึ่งทางศศลักษณ์ไหประโคนจะลึกครั้งใหญ่เป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์โควต้าอาเซียนคว้าแชมป์เคลีกลีกสู่ทางเกาหลีใต้ได้ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานที่ผมดูแล้วเนี่ยทางเกาหลีใต้นั้นก็มีแนวโน้มว่าอนาคตอาจจะยืมตัวทางเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนคนนี้เพิ่มอีกก็ได้ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตของเจ้าพี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซิโก้เปิดใจทำไมถึงอยากคุมทีมเจลีก โดยการที่ทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันเป็นกุนซือใหญ่ของสโมสรฮองอัญญาลายกับทีมแกร่งแห่งศึกวีลีกของเวียดนามได้เปิดใจหมดเปลือกผ่านรายการสเตเดียมสามทางช่อง YouTube ซี เอช สาม Thailand News ถึงเป้าหมายอนาคตในการทำหน้าที่กุนซือหลังหมดสัญญากับทางฮองอัญญาลายหลังจบฤดูกาลนี้มาว่าอยากจะคุมทีมเจลีกในญี่ปุ่นลีกเบอร์หนึ่งของเอเชียสักครั้งหนึ่งนะ ซึ่งแน่นอนว่าการคุมทีมในเจลีกนั้นเป็นความใฝ่ฝันอยู่แล้วเพราะว่าพี่โก้เนี่ยมีความใฝ่ฝันเหมือนกันอย่างโค้ชเกาหลีหรือโค้ชญี่ปุ่นจบ Pro License ที่เป็นของ เอ เอฟ ซี เขาก็สามารถไปยื่นที่อื่นก็ได้หากว่าโชว์ผลงานการคุมทีมได้ดีคิดว่าเป็นไปได้หมดอยู่แล้วอย่างเช่นโค้ชที่ทำในญี่ปุ่นก็มีหลายคนที่เป็นโค้ชต่างชาติอันนั้นพี่ว่ามันก็เป็นความใฝ่ฝันส่วนจะไปได้หรือไม่ได้นั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องพัฒนาตนเองให้เกิดการยอมรับซะก่อนซึ่งแน่นอนว่า Pro License คือใบเบิกทางแต่เรานั้นจะทำอย่างไรให้คนที่จะจ้างเรายอมรับก่อนและมาตรฐานของโค้ชมันก็ต้องสร้างโปรไฟล์ถ้าเรามีคนที่เสนองานให้เราเยอะเท่าไหร่มันทำให้เรานั้นมีความรู้สึกว่ามีคนแอบมองเราอยู่นะมันก็เหมือนกับนักฟุตบอลกับผลงานก็ดีมีคนซื้อถ้าผลงานไม่ดีก็ไม่มีใครจ้างอย่างไรก็ตามพี่ยังต้องรักษาสัญญากับประธานสโมสรฮองอัญญาลายดวนเงียนดิกก่อนเลยนะแต่ในสายงานโค้ชในเรื่องของสัญญามันมีคำตอบอยู่ในตัวแล้วพี่ก็ถึงไม่ได้ออกไปพูดถึงการไปไหนอะไรยังไง แต่ด้วยความเป็นจริงเรานั้นอยู่ภายใต้สัญญาเป็นหลัก ส่วนในอนาคตอันใกล้นี้กับทางฮองอัญญาลายจะเป็นอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับผลงานอย่างที่ทราบที่วีลีก สองพันยี่สิบสอง เป็นยังไงอยู่แล้ว ซึ่ง เอ เอฟ ซี Champions League เป็นอย่างไรเราก็รู้ ผลงานจะเข้าตาประธานสโมสรหรือไม่ เขาจะต่อหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของอนาคตกันต่อไป เป็นว่างานนี้ผมโค้ชซิโก้นะฮะก็ร่ายยาวไปหน่อย แต่เขาก็บอกว่านั่นคือความฝันสูงสุดของเขาเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มหาศาลเปิดรายรับ ห้า ปีที่ญี่ปุ่น เมสซี่ไทยรับเท่าไหร่ เดี๋ยวกันนี้เรามาเปิดรายรับของเมสซี่เจ ชนาธิปสงกระสิน เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยในสีเสื้อคอนเซสโปโร ก่อนจะย้ายสู่ทีมแชมป์สี่สมัย คาวาซากิฟรอนตาเล่ โดยอย่างนี้ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด รายรับนะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบห้า บาทต่อปี หรือว่าตกเดือนละประมาณ สองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบแปด รายรับอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะต่อปี หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า รายรับอยู่ที่ แปดล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อปี ตกเดือนละประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น กว่าบาท ฤดูกาล สองพันยี่สิบ รายรับอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ตกเดือนละประมาณ เก้าแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท และสุดท้ายในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ รายรับก็เท่ากับรายรับปี สองพันยี่สิบ เลย และก็ตกอยู่เท่ากันเลย ซึ่งรวมแล้ว เมสซี่เจ รับไปแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบหกจุดสามแปด ล้านบาทกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม ชนาธิปสงกระสิน ย้ายสู่ลังฟอนตาเล่ในครั้งนี้จะรับอยู่ที่เท่าไหร่ ที่แน่เกินกว่าที่รับอยู่ตอนนี้กับทางคอนเซสโปรอย่างแน่นอนสำหรับทางชนาธิปสงกระสิน ดาวรุ่งทีมชาติไทย ทำตามความฝันสำเร็จด้วยการย้ายมาร่วมทีม คอนเซสโปร ที่นั่งจากทางเจลีกของญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยสัญญายืมตัว ก่อนจะสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าอันดับ สี่ ของทางลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้เป็นประวัติศาสตร์ พร้อมกับถูกเลือกให้คว้ารางวัล เอ็ม วี พี แห่งปีของสโมสรในครั้งนี้ และทางเจลีกก็ได้เลือกให้เป็น สิบเอ็ด ขุนพลแห่งคุณค่า ทรงคุณค่าแห่งศึกเจลีก สองพันสิบแปด กันอีกด้วยครับ ก่อนจะถูกซื้อขาดร่วมทีมชนาธิปคนนี้กลายเป็นแข้งจอมทัพที่ทีมจะขาดไม่ได้เลย พร้อมกับพาทีมคว้ารองแชมป์ วาย บี ซี บรูวันคัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อีกทั้งชนาธิปคนนี้นักเตะไทยของเรา มีชื่อเป็นผู้เล่นอันดับที่ เก้า ที่มีค่าตัวแพงที่สุดบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นมาแล้ว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร หลังที่เจ้าเจจะย้ายไปอยู่กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่ในด่านทีมชาติเวียดนามท็อป สิบ ของโลก โดยสื่อยักษ์ใหญ่เวียดนาม วี เอ็น Express รายงานข่าวใหญ่ฮูวันอวนผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามถูกเสนอชื่อเข้าชิงท็อป สิบ ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ โดยสื่อของเวียดนามระบุว่าฮูวันยูถูกเสนอชื่อเข้าชิงผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน สิบ อันดับแรกรายชื่อของโลกโดยฟุตซอลแพลเน็ต ซึ่งในการแข่งขันฟุตซอลเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนีย ประเทศเวียดนามได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งที่สอง และยังผ่านเข้ารอบเป็นครั้งที่สองในรอบแบ่งกลุ่มกันอีกด้วย โดยเฉลี่ยแล้วอาวันยูเซฟได้มากกว่า สิบ ครั้งต่อเกมสำหรับทางเวียดนามในชัยชนะเหนือปานามาเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน โดยวันยูคนนี้เตะบอลข้ามเส้นเข้าประตูฝ่ายตรงข้าม แต่บอลชนคานและกระเด้งออกมา กรรมการไม่อนุญาตให้ทำประตูได้ในครั้งนี้ โดยรางวัลแต่ละรางวัลของฟุตซอลเพเน็ตเปรียบเทียบได้กับทางโกลเด้นบอลนะฮะในศึกฟุตซอลในครั้งนี้ ซึ่งนี่เป็นครั้งที่สองที่วันยูได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้ และวันยูนี้จะแข่งขันเพื่อจะชิงรางวัลแอนเดรเดโกในครั้งนี้ โดยการนี้คนที่เข้าชิงนะผมก็จะมีนะฮะอาเพเรล่า เครโฮ เจียโก มันเดส โรเช่ วิลเลียม เฟลิเป้ ดรอน สามคนนี้มาจากบราซิล ต่อมาก็จะเป็นดิดัก พรานา โอตรา เฟเดริโก เปเรส กอนริกอช จากทางสเปน ต่อมาก็จะเป็น ริออนโด เดเมโร วิเอรา เรติเอ หรือว่าฮิกิตา จากทางคาซัคสถาน และก็นิโคลัส ซาเมียนโต จากทางอาร์เจนตินา ดิมิทรี ปูฟิรอฟ จากทางรัสเซีย และสุดท้ายก็จะเป็นอาบริเลซ่า ซามิมี จากทางอิหร่านในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมเวียดนามนะฮะ ก็ถูกเสนอชื่อติดท็อป สิบ ในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกยกชนาธิปสามแข้งเบอร์ สิบแปด ฟอนเตเล่ประวัติศาสตร์ของจริงเลยนะ โดยฝ่ายจัดการแข่งขันเจลีกลีกฟุตบอลญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความยกเมสซี่ไทย ชนาธิปสงกระสินหนึ่งในสามแข้งยอดเยี่ยมเบอร์ สิบแปด ของฟอนเตเล่โดยการระบุข้อความว่านักเตะสามรายล่าสุดนี้สวมเสื้อหมายเลขสิบแปดให้กับทีมคาวาซากิฟอนเตเล่โดยในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด ก็จะเป็นเอลซินโยนะผมติด สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยม ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นคาโอรุ มิโตมะ และฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จะเป็นไทยแลนด์ชนาธิปสงกระสินติด สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมปี สองพันสิบแปด นะฮะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าเจ้าลิงน้อยเจคนนี้ไม่ธรรมดาจริง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ก่อนจะตลาดถ้วยเอเชีย ยะโฮคว้าหอกกันโชมารุ่นทัพ โดยงานนี้สโมสรฟุตบอลยะโฮดารุนทักซิมนะฮะยอดทีมแห่งศึกฟุตบอลลีกของทางมาเลเซีย ที่เป็นทีมมหาเศรษฐีเงินถุงเงินถัง เจ้าบุญทุ่มเดินหน้าคว้าตัวอดีตแข้งดีกรีทีมชาติอิตาลีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ค้าแข้งในศึกกันโชซลาโตรีมาร่วมทัพ เพื่อจะได้ล่าความสำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง รวมไปถึงการลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย รายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ส องพันยี่สิบสอง ที่จะมีการจัดฉลากในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ ล่าสุดสโมสรยะโฮนะฮะออกแถลงการคว้าตัวเฟอร์นันโด ฟอเรนเทรี กองหน้าชาวอิตาลีอาร์เจนตินาวัย สิบสอง ปี ที่เคยเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีในชุด ยู สิบแปด ปี ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบ ปี และก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ ซึ่งจากสโมสรฟุตบอลโอดินิเซ่ดึงตัวมาร่วมทัพเพื่อเดินหน้าป้องกันแชมป์ฟุตบอลลีกในประเทศ รวมถึงการไล่ล่าความสำเร็จในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ ซึ่งนักเตะสาวปีรายนี้เคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรดังมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจนัว วิเซนซ่า มารากา เอมโปรี วัตฟอร์ด เชฟฟิลด์เวนเดย์ และก็สโมสรล่าสุดก็จะเป็นโอดินิเซ่สำหรับศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง ที่จะฉลากขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ สโมสรฟุตบอลยะโฮดารุนทัสซิม อยู่โถที่ สาม ร่วมกับทางฮองอัญญาลาย จากเวียดนาม คิชชี เอสซี จากฮ่องกง และก็ยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์ และสุดท้ายตบท้ายด้วยเลออนซิตี้จากทางสิงคโปร์ในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ